สวัสดีครับผม MrMoo Channel ครับ EP นี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการ crop วิดีโอนะครับวิดีโอไหนนะครับที่มีขอบดำหรือว่าต้องการ crop ส่วนไหนออกเป็นยังไงทำยังไงไปชมคลิปนี้นะครับผม
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro CC 2019 นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนครับหรือน้องๆท่านไหนนะครับต้องการทำวิดีโอแบบอัดหน้าจอมือถือแล้วนะครับจะไปส่งอาจารย์หรือไปทำอะไรไปทำคลิปสอนก็แล้วแต่นะครับมันจะมีขอบดำแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิกค้างนะครับแล้วก็ลากลงไป แป๊บหนึ่งนะ มันจะมีขอบดำแบบนี้นะครับเดี๋ยวแต่งก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะ มันจะมีขอบดำแบบนี้เห็นไหมครับสมมติเราอัดหน้าจอมามันจะมีขอบดำข้างๆเห็นไหมครับเราต้องการ crop ออกนะครับเรามาตัดต่อในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับเราจะ crop ส่วน ดำๆออกเราจะทำยังไงนะครับไปชมขั้นตอนกันเลยครับ ให้เราไปที่นะครับลูกศรตรงนี้นะฮะ ไปลูกศรตรงนี้นะปึ้ง แล้วเราก็กดมาที่ Effect ครับ แล้วเราก็พิมพ์ช่องตรงนี้นะครับพิมพ์คำว่า crop นะครับ C R O P crop โอเคครับหลังจากเราได้ขอบแล้วตรงนี้นะครับบรรทัดนี้นะ เราก็คลิกค้างนะครับคลิกค้างเราก็ลากมาที่ บรรทัดนี้ของวิดีโอของเรานะครับแล้วก็ปล่อย ปึ้ม แล้วครับ มันจะได้หน้าตรงนี้มานะครับผมให้เรามาคลิกคำว่าขอบครับผมตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราคลิกปุ๊บมันก็จะขึ้นขอบ ตรงนี้มาแล้วนะครับไม่ให้เราขอบนะครับผมเราก็ทำการคลิกนะครับคลิกค้างนะคลิกค้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้ามาอย่างนี้ฮะ เราก็ดูว่ามันพอดีหรือยังนะครับเราก็ขอบเข้ามา ประมาณนี้นะครับถ้ายังเหลืออยู่ก็ ทำการขยายขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ขอบใหม่ครับผมให้ขอบดำหายนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ขอบดำหายแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเคขอบดำหายแล้วนะครับ ก็ลองกด play ดูครับมันเป็นวิดีโออัดหน้าจอนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมอันดับแรกนะครับ เราต้องไปตัดพื้นหลังออกก่อนนะครับ ให้เห็นแต่ตัวเรานะครับผม ซึ่งเข้าไปที่เว็บ remove bg เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าผิด นี่ครับ remove bg นะครับ บรรทัดแรกเลย
อ่ะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ ทำการ crop นะครับ crop วิดีโอก็ทำแบบนี้นะครับ ท่านใดที่ทราบแล้วก็ผ่านได้คนใดที่ยังไม่ทราบนะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ลองดูนะครับผมเพื่อ จะได้มีวิดีโอที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเผื่อผมจะช่วยท่านผู้ชมได้อีกนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับวิธีการ crop วิดีโอนะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ